Living life every day, late at night, not okay.
จากคลิปที่แล้วนะคะ ที่ใครบอกว่าอยากเห็นแบบเต็มๆ อยากเห็นทุกคนในการตีแบดนะคะ นี่เลยค่ะ มีก๊อตคุณแม่แล้วก็น้องเกดนะคะ คุณแม่ใส่กระโปรงสีชมพู หวานแหววน่ารักมากๆค่ะ แล้วก็ขอบอกเลยว่า การตีแบดครั้งนี้ ไม่ใช่แค่ตีเล่นๆธรรมดานะคะ เราแข่งกันแบบจริงจังมากๆค่ะ จะเข้มข้นสนุกสนานแค่ไหน เรามีแบบเวอร์ชันเต็มๆให้ทุกคนได้ติดตามนะคะ เป็น vlog ของหนูกับก๊อตใน YouTube ชื่อ ริชชี่ อรเนตนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะไว้ให้ที่ท้ายคลิปนะคะทุกคนไปติดตามความสนุกสนานของพวกเราได้ที่ช่อง YouTube ของเรานะคะ ไปกดติดตามรอได้เลยนะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ นี่เลยนี่เลย ไปกดติดตามกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย